สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาปล่อยสินค้าทั้งหมด เจ็ด เล่มค่ะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นชุดพยุงนะคะ ใบตลับลูกปืนค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนานะคะ อยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ เล่มที่หนึ่ง เป็นมีดเหน็บนะคะ พกพาก็ได้ ใช้งานจริงได้ เอาไว้โชว์ก็ได้นะคะ ตัวนี้มีที่ร้อยเข็มขัดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ สองพัน นะคะ ปกติถ้างานสั่งอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ วันนี้ สามพัน บาทไม่ขายนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ สองพัน ค่ะ ลูกค้ารีบจับจองได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ตลับลูกปืนมีอยู่แค่ สาม ชุดนะคะ มาดูเล่มที่สองค่ะ เล่มที่สองนะคะ เป็นแลมโบ้หัวตัดนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนานะคะ อยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ จะไปพร้อมฝักแบบนี้เลยนะคะ ก็ปล่อยออกอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ จะลงล็อกแบบนี้เลยนะคะ ไม่รวมนะคะ ทางร้านเราทดสอบให้ก่อนปล่อยออกไปอยู่แล้วนะคะ ลูกค้ารับไปสบายใจได้เลยนะคะ ตัวนี้งานหนักลุยได้เลยนะคะ มาดูเล่มที่สามค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่า ยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ เป็นแลมโบ้หัวตัดเหมือนกันนะคะ ก็ยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้ สันหนานะคะ อยู่ที่ อ่า หก มิล ด้ามอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ เป็นชุดพยุงนะคะ ไปแบบนี้เลยนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ สองพัน ค่ะ รับแพ็คคู่แบบนี้ก็ได้นะคะ ราคาคุยกันได้เลยนะคะ ทักหาแม่ค้า แอด line หาแม่ค้านะคะ สนใจคู่กับเล่มหนึ่งก็ได้นะคะ มาดูเล่มที่สี่ค่ะ เป็นเหล็กแหนบนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนานะคะ อยู่ที่ เอ่อ เจ็ด มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่ห้าค่ะ ตัวนี้เป็นบังตอนะคะ เล่มที่ห้า บังตอไว้สับกระดูกหมูได้ แล่เนื้อ แล่ปลา หั่นพริก หั่นกระเทียม หั่นมะนาวได้เลยนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ หก นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สามจุดสอง นะคะ เอ่อ โทษทีค่ะ ใบกว้างอยู่ที่ สามจุดสาม สันหนานะคะ อยู่ที่ หก มิล ด้ามอยู่ที่ อ่า หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ ยาวรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ เล่มที่หกค่ะ ตัวนี้ก็เป็นบางตอนะคะ เล่มที่หก บางตออยู่ที่ยาวอยู่ที่ หก นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สามจุดสอง สันหนาอยู่ที่ หก มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ รับแพ็คคู่แบบนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีค่ะ แบบโอนนะคะ ถ้าเป็นปลายทางอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ เล่มสุดท้ายค่ะ เป็นมีดแร่นะคะ ตัวนี้เอาไว้แล่เนื้อโดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้ อ่าหั่นพริกหั่นมะนาวหั่นหั่นผักได้นะคะ ตัวนี้สับกระดูกอ่อนได้นะคะ ถ้ากระดูกแข็งเราต้องดูน้ำหนักมีดด้วยนะคะ เหมาะสำหรับใช้งานด้านไหนนะคะ แม่ค้าก็จะเน้นทุกไลน์นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ใบกว้าง ยี่สิบสองจุดห้า สันหนา หก มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ รับทั้งสามเล่มแบบนี้นะคะ ราคาคุยได้เลยนะคะ โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้ามีทั้งหมด เจ็ด เล่มนะคะตลับลูกปืนมีอยู่ สาม ชุดนะคะ เป็นชุดพยุงนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านเราตลอดมานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ